อ่าครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็มาถ่ายดูผึ้งก่อนขึ้นตีนะครับผมติดเจ็ดต้นสิบห้ารังนะครับใกล้ๆกัน
ต้นข้างในนี่นะครับ สาม
แต่ปกติจะติดต้นใหญ่หลายรังเลยนะครับแต่ปีนี้ผึ้งติดกระจายนะครับ
สองรังนั้นแก่แล้ว ครับ
เหมือนจะหลบลมหรือหลบความร้อนด้วยนะครับผม
รังน้อยนั่นมาทีหลังนะ ข้างล่างนะครับ
อ่าก็เลือกมาอยู่ต้นนี้นะครับ
อืม
กระจายกันอยู่ส่วนมากจะติดต้นงิ้วนะครับ
นะครับเพิ่งมาถ่ายรูปตั้งแต่เมษาตอนนี้
ในนี้มีสิบห้ารังนะครับ เดี๋ยวจะเอาในคืนเดือนห้านี้นะครับก็ผึ้งป่าพื้นราบนี่เข้าเร็วนะครับ
เพิ่งมาติดฟักแต่ว่าไฟ ตอนนี้นะครับ
แล้วก็แก่เร็วครับ แก่แล้วเพิ่งต้นเดือนเมษายนนะครับ
ผึ้งก็ หยอดน้ำ
อันนี้ก็เก็บเกี่ยวในคืนเดือนห้านะครับผม
เต็มที่แล้วนะครับผม
อ่า เดี๋ยวไปดู
แก่แล้วนะฮะ
การเก็บเกี่ยวกันได้เลยครับอันนี้ก็เป็นผึ้งหลวงต้นงิ้วที่มาถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนดอกงิ้วแดงๆครับ
เมษาเดือนห้าพอดีนะครับ
นี่ก็
กำลังเอา
ได้ที่แล้วครับ
กระเช้าอยู่
อ่า ครับ
กระเช้านี้ใหญ่
นี่ก็กำลัง ขนกระเช้าขึ้นนะครับ ก็วันนี้ฝนตกด้วยนะครับก็มาเสียเวลาตอนมาเช้านี้นะครับผม นะฮะก็ มารับทีมงานอีกท่านนะครับผม กระเช้าใหญ่นะ เสียเวลาไปสองชั่วโมงครับ แต่ก็ทันพอดีครับ อ่า นี่นะครับกำลังตั้งรถแล้ว เดี๋ยวจะ เอาขึ้นสามลังเมื่อกี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆตามลายของเส้นทางนะครับผม
สามลังแรกครับผม นู่น เต้แทงขึ้นมาเลย อ่ะเดี๋ยวปิดไฟกวาดแม่ผึ้งก่อนนะ ลังแรกครับดูน้ำหยอดลัง โอ้ลังที่สอง ลังที่สามอยู่ไหนเอ่ย อยู่ในพื้นโอเคขอตัดก่อนครับ
นี่ครับ
หยอดลังครับผม
หัวน้ำ
ใส่ถังเลย อืม เฮ้ย โอเค อันนี้แยกก่อน
ดูหัวน้ำโอ้โห นี่ลัง
ดูหน่อย นี่นะครับ บรรเลง
เนี่ยครับ อือหือ
โอ้ยหนักเลยพอ
อืม
ลังเดียวอยู่ ลังเดียวอยู่ อ่าผมจะถ่ายให้ดูลังเดียวนะเพราะว่าผึ้งมันจะบิน นี่นะครับให้มันเสริมกัน เอ้ยเอา
ลองสังเกตความเหนียวหนืดข้นของน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับเหนียวมากเลยครับผมป่าพื้นราบจะแบบนี้นะครับเหนียวข้นแล้วก็หอมด้วยนะครับ
ปึ๊บ ลังนี้ก็ขึ้นถังแล้ว ถังที่ผมใช้ถังเจ็ดสิบลิตรนะครับ
อันนี้จะมีดอกไม้เยอะอยู่ครับผึ้งก็เลยลงกันใส่น้ำได้เยอะนะครับ
จะไปดูลังใหญ่
โอเคครับไปดูรังต่อไปใน
โอเค
อี พี ต่อไปได้เลยครับสำหรับ
ครับ
อี พี นี้สวัสดีครับ
ปิดไฟก่อนนะ